<laughs> เล็งรูนี้ <laughs> ไปรูนู้น กัดเอาโดนแล้วโดนแล้วปลาอะไรอ่ะ
ช่อน
ใครเปล่า
ช่อนเร็ว
หุยหมานปลาช่อนยังเลย <laughs> แปลกเลยหมานปลาช่อนเลย คราวที่แล้วก็หมานปลาช่อน
อุ้ยอะไรวะ
โอ้โห
ติดใจปลาช่อนหรือว่าเนี่ยกู
หมานปลาช่อนเฉยเลย
เอาเดี๋ยวปุ้ยถ่ายรูป อะไรเนี่ย เอาให้ตกกระโดดอ่ะ
คราวที่แล้วก็ไม่ได้ปลาช่อนคลองนี้นะคราวที่แล้วก็โลกว่าโลโล
ไปแล้วมุมไหนไม่รู้มุมนู้นมั้ง
เออตรงนู้นเนี่ยไปข้างข้างในอีกหน่อยไงคราวที่แล้วอะ คราวที่แล้วโลสองหรือโลสามเนี่ย
ครับเต็มข้อเลย
โอ้หมานปลาช่อน
ไม่ปล่อยเลย
ปล่อยนะครับมาแล้วเทปลาช่อน เทปลาช่อน
ช่อน
แต่ก็มีไซส์อยู่นะ เหมือนเหมือนมันยังมีคลื่นอยู่เหมือนยังมีคลื่นอยู่ <laughs> เหมือนยังมีคลื่นอยู่อย่างงี้ มีไซส์อยู่อะตัวเงี้ย <laughs> เทปลาช่อน โอ้โห
เฮียแม่งดูดปุ๊บเลยอ่ะ
พอล่วงตุ๊บมันดูดเลยนะ
เออ
โอ้โห
เฮียดูดแรงด้วยอ่ะ
ฝนมาละ ปลาช่อนอีกวะเนี่ย <laughs> หมาปลาช่อนเอ้ยชะโดป๊อก โดป๊อก <laughs> นึกว่าปลาช่อน
ผมก็นึกว่าช่อนอีก
เออ นึกว่าเอาแล้วหมาปลาช่อนอีกแล้ว
ถ่ายรูปก็ยังดีวะ
<laughs>
ถ่ายรูปก็ยังดีวะ
จับเลย <laughs>
โอ้ย